สวัสดีค่ะ วันนี้ก็คือจะเอาเห็ดมันปูที่ไปเก็บเมื่อวานนะคะ มาให้น้องเขาค่ะน้องที่รู้จักกันนะคะ ทีนี้อีนางสิรินี่เนี่ยคะบอกไงไม่รู้นะคะ ให้ขับรถวนไปวนมาคือจะถึงอยู่แล้วนะคะนี่
200 metrin jälkeen käänny vasemmalle.
นั่นแหละค่ะ นางบอกไปทั่วเลยนะคะ
Sitten olet saapunut päämäärään.
คือยังไม่เคยมาบ้านน้องเขาหรอกค่ะ แต่ก็เลยให้สิริพามานะคะสิริก็พาไปทั่วนะคะตอนนี้นี่ ก็คอยนะคะว่าจะหลงไปอีกเท่าไหร่
Käänny vasemmalle. Sitten.
เราก็เจอแล้วค่ะเราก็เอาให้น้องเขาแล้วค่ะ แต่ป่าที่นี่ ก็เหมือนจะมีนะคะ แต่มันไม่มีนะคะ ดูจากสองข้างทางแล้วนะคะ เมื่อกี้นี่ ตอนที่ขับรถผ่านมานะคะ เจอฟาร์มวัวมั้งคะแกบอกให้ดูอยู่ ก็เลยว่าอยากดูว่าเขาจะให้เราเข้าไปดูหรือเปล่านะคะฟาร์มวัววัวนี่นะคะ อันนี้เป็นมาลามีนะคะยังก็มาแต่ว่าไปส่วนมากไปลงแค่ป้ายอะไรนะคะ สถานีรถไฟแล้วป้ายรถเมล์ตรงที่เป็นแยกใหญ่ๆตรงโรงพยาบาลนะคะ ถ้ามาลึกกว่านี้ก็อ๋อนี่ไงคะโอ้
Käydäänkö katsomassa, se on parkkipaikka.
ย ใช่ใช่ค่ะ ไปดูค่ะไปดูค่ะยังไม่เคยเห็น <laughs> แล้วเราก็มาถึงนะคะจอดรถไว้แล้วนะคะ พูดถึงว่าฟาร์มอันนี้ใช่ไหมคะ ก็ได้เจอจริงๆนะคะยังจะไปถ่ายให้ดูนะคะ แกะหรือวัวคะเนี่ยฟาร์มแกะหรือเปล่าคะยังไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่าสวยนะคะ นี่แหละค่ะ มาลามิก็เป็นเขตเมืองที่ใหญ่เหมือนกันนะคะ ยังก็เพิ่งรู้ค่ะว่าเขามีฟาร์มอย่างนี้ด้วยนะคะนู่นแหละค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูใกล้ๆนะคะ แต่เหมือนเขากำลังตัดหญ้าอยู่อะไรได้ยินเสียงตัดหญ้านะคะนู่นนะคะ โอ้ยไม่ใช่วัวค่ะ น่าจะเป็นแพะหรือแกะนะคะ เพราะว่าเห็นเขางอกตรงนี้นะคะ ตัวสีขาวมองดู เขามีโอ้โหธรรมชาติร่มรื่นมากเลยนะคะ แต่ว่าพื้นที่ไม่ใหญ่มากแต่ก็โอเคนะคะ เลี้ยงตามธรรมชาตินะคะนี่ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวได้เลยนะคะ เหมือนเอาเป็นว่าเหมือนเป็นฟาร์มในฝันของ ประเทศเรานะคะ คือทำอย่างนี้แหละค่ะรั้วก็ไม่ต้องล้อมสูงมาก แต่ว่าแพะหรือว่าวัวสัตว์เลี้ยงเขาก็ไม่หายไปไหนนะคะนู่นนะคะ ผู้คนก็มาดูแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะตามเข้าไปดูข้างในละค่ะ เพราะว่าน่าจะเปิดให้ชมได้นะคะ ดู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 ค่ะ แล้วท้องฟ้าก็มืดมาแล้วนะคะ นี่ทั้งที่ตอนเป็นตอนเช้านะคะนี่ ก็นึกว่าอยู่ทุ่งนานะคะ อันนี้ก็อยู่เมืองออกมาจากตัวเมืองหน่อยนึงมั้งคะเอี้ยงก็ไม่รู้นะคะ แต่ก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละค่ะ บ้านน้องเขาก็อยู่ไม่ไกลจากฟาร์มนี้ โอ้โห น่ารักค่ะ ก็เดินเข้ามาดูใกล้ๆนะคะ ตื่นเต้นยิ่งกว่าเด็กนะคะเนี่ยเพิ่งมาเคยเห็น มาอยู่ที่นี่เขาก็ โอ้มีเวลาให้ดูด้วยนะคะ
Siellä voi käydä myös sisällä.
โอ้ยเข้าไปดูข้างในได้ด้วยนะคะนี่ โอ้โหนี่ไงครับ คือมาจากนี่เราก็อ่านอันนี้ก่อนก็ได้นะคะ ว่าไปแล้วก็ <laughs> นี่ไงคะวัวประเทศนี้ <laughs> ตื่นเต้นนะแต่ไม่เคยเห็นวัวนะคะ มาอยู่ที่นี่4-5 ปีนี่คือไม่เคยเห็นวัวแล้วนะคะ เราก็จะไปนะคะ นี่นะคะ เมื่อกี้ก็ถ่ายรูปมาแล้วนะคะ คือเขายืนนิ่งมากเลยนะคะ ยืนโชว์ตัวนะคะ น่ารักนะคะ ต่างกับวัวบ้านเราไหมคะว่าไป เขารู้จักความด้วยนะคะ ดูสิคะถ้าเป็นวัวตัวเมียกับ หรือว่าเป็นแม่ลูกก็ไม่รู้นะคะ อุดมสมบูรณ์จังเลยน่าจะเป็นวัวพันนมเขาเนี่ยแหละค่ะ พูดก็พูดนะคะ ก็เพิ่งเคยเห็นจริง ๆนะคะนี่ เอาละค่ะวิดีโอนี้พามาชมวัวนะคะ ไม่ใช่เอาเห็ดมาให้เพื่อนนะคะ <laughs> อาจจะเข้ามาดูข้างในค่ะ น่าจะเป็นโรงผลิตน้ำนมเขานะคะรู้แล้วค่ะ เป็นวัวตัวเมียค่ะ เมื่อกี้เห็นแอบเห็นนมเขานะคะ นมเยอะเลยนะคะ ใช่ค่ะวัวตัวเมียแล้วนู่นนะคะ โอ้ยอยากจะลูบจังเลยค่ะ ว่าเขาจะให้เราลูบไหมเอ่ย เขาไปแล้วค่ะ เขาไม่ให้เราลูบเลยค่ะ บ๊ายบาย โอ้โอ้โอ้นั่นน่าจะเป็นตัวพ่อพันธุ์นะคะ วัวพ่อพันธุ์นะคะอ๋อ ก็เดินเข้ามาข้างในเรื่อยๆนะคะ ก็มาเจอตรงนี้ค่ะ เหมือนเป็นป้อมไว้ มายืนดูสัตว์เลี้ยงมั้งคะอ่ะมาฝั่งนี้ดีกว่าค่ะ <laughs> แต่ว่ายังบ้าก็บ้านะคะ ดีใจค่ะ ไม่ได้เห็นวัวอย่างนี้มา 4-5 ปีแล้ว อุ้ยมีวัวลูกด้วยนะคะ เป็นวัวพันนมเนี่ยแหละค่ะ คาดว่าหรือเปล่า หรือว่ายังคิดไปเอง อุ้ยแต่ดูนมเขาสิคะนมตัวนั้นค่ะ นมเบ้อเริ่มเลยนะคะ ก็เป็นวัวแม่ลูกอ่อนไงคะ ไปดีกว่าค่ะ ค่ะ เดินเข้ามาเรื่อยๆแล้วนะคะ จะไปชมข้างในเนี่ยค่ะเขาให้ชมฟรีแล้วดูนวลนะคะ ผู้คนนะคะ เยอะแยะมากเลย แต่ชอบค่ะน้องวัวแม่ลูกคู่นี้นะคะ เขาอะไรเอ่ย ไม่รู้ค่ะ นี่ไม่รู้ว่าเป็นโรงคอกวัวหรือเปล่านะคะ จะบอกว่าเขาว่าเป็นคอกวัวเหรอคะ เขาก็สร้างแข็งแรงดีนะคะ แต่ว่าถ้าหน้าหนาวเนี่ยจะเอาเข้าไปในบ้านหรือเปล่าคะ ไม่รู้จ้ะ แต่ว่าโอ้โหเราดูเขาสร้างสิคะ มีทุกอย่างเลยนะคะ ค่ะ อันนี้คือกระต่ายนะคะ ถามสิว่าเป็นกระต่ายป่าหรือเปล่าแกบอกว่ากระต่ายป่าค่ะ แล้วดูนะคะ ความตัวอ้วนตัวใหญ่ โอ้โอ้โอ้จะพามาดูค่ะ ออกจากวัวก่อนนะคะแป๊บนึง นู่นนะคะเขากินหญ้าแบบไม่สนใจใครเลยนะคะอุ้ยสัตว์โลกที่น่ารักค่ะ เมื่อวานก็เจอหอยทาก วันนี้มาเจอน้องกระต่ายนะคะ กระต่ายที่นี่เขาเรียกว่าปุ๊ปุนะคะ อีกคอกหนึ่งนะคะ ก็มาเจอกระต่ายนะคะ หลากหลายสายพันธุ์ได้เลยค่ะ แล้ว ดูที่อยู่น้องกระต่ายเราสิคะ บ้านหลังใหญ่เชียว อันนี้นี่ไงคะเขากำลังกินอาหารเขาอยู่นะคะ หลังจากเดินออกจากกรงน้องกระต่ายนะคะ ก็มาเจอนี่ค่ะ น่าจะเป็นสำนักงานเขานะคะ คือ สวยนะคะ ถ้าเป็นบ้านเราก็ประมาณเทียบเขาใหญ่เลยนะคะ มีแบบ คืออย่างนี้เหมือนเป๊ะเลยนะคะ เหมือนโอ้โหไปนะคะ ไม่ธรรมดานะคะ นี่ไงคะ ลมเย็นๆค่ะ เมื่อกี้ไปดูน้องไก่นะคะ แต่ถ่ายน้องไก่ไม่ติดค่ะ ก็เลยไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะ อันนี้เป็นอะไรเอ่ย โอ้ยแล้วดูถังขยะเขานะคะ เดินมาอีกหน่อยนึงนะคะ ก็น่าจะเป็นฟาร์มม้านะคะ แล้วน้องม้าเราอยู่ไหนเอ่ย ไม่เห็นนะคะ
Ei ole hevosia.
ใช่ค่ะ ไม่มีน้องม้าค่ะ แต่ว่าเขาน่าจะ นอนหรือเปล่าคะ แต่ว่าพอตรงข้ามกับ สนามน้องม้าใช่ไหมคะ ก็จะเป็นสวนดอกทานตะวันนะคะ ดอกทานตะวันบ้านเรานะคะ นี่ไงคะน้องม้า นี่แหละค่ะ เขาชื่อนี่นะคะ Confident Hevonen นี่แหละค่ะ เรียกยากมากเลย ไม่ใช่ Horseman แต่ดอกทานตะวันนะคะ สวยมากเลยนะคะ เขาไม่รู้ว่าเข้าไปเก็บได้หรือเปล่านะคะ แต่ว่าสวยๆค่ะไอความที่อยากถ่ายให้ดูนะคะว่า ดอกทานตะวันประเทศนี้ ดอกใหญ่มากเลยนะคะ ดอกนี้นี่คือเต็มหน้าเราเลยนะคะ บ้านเรามันดอก <laughs> ดอกใหญ่ขนาดนี้ไหมคะนี่ บานทีนี่คือหน้าปิดหน้าเรามิดนะคะ นี่ไม่ได้พูดเล่นยังกำลังถ่ายอยู่นี่ ตรงนี้ที่แบบเป็นที่ศูนย์กลางเขานี่สวยจริง ๆนะคะ ไม่เจอม้าจริงแต่ว่าเราเจอรูปปั้นม้าแล้วค่ะ แต่ก็ถ่ายไม่ได้ค่ะว่ามีคนเขานั่งอยู่นะคะ อยู่ขวามืออย่างนี้แหละค่ะ อันนี้เป็นห้องน้ำคิดว่าใช่นะคะ ห้องน้ำก็มีทุกที่เลยนะคะนู่นนะคะ ไปนะคะ อันนี้คืออะไรเอ่ย บ้านอะไรเอ่ย ที่เข้าไปพักเหรอคะ ไม่น่าใช่นะคะนู่นนะคะ อุ้ยแกะนะคะ น่ารักมากเลยนะคะ จะเรียกว่าแกะหรือแพะก็ไม่รู้นะคะ แต่น่ารักมากเลยนะคะ ดูสิคะเขาเดินโชว์ตัวด้วยนะคะ ยังไม่รู้ว่าเรียกว่าแกะหรือแพะนะคะ ยังเรียกไม่ถูกนะคะ ถ้าเรียกผิดไปก็ขออภัยนะคะ ที่คนดูอยู่เนี่ยอาจจะได้คนรู้ผิดๆจากเยี่ยง